ทีนี้ข้อถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายเงินลงทุนนะครับระยะยาวในหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด นะครับบางครั้งเราต้องการใช้เงินเราก็จะขายหุ้นกู้ออกไปนะครับก่อนกำหนดตัวนั้นนะครับทีนี้เวลาทำยังไงก่อนที่จะขายก็ต้องบันทึกรับดอกเบี้ยมาก่อน นะครับโดยรับดอกเบี้ยเนี่ยโดยคิดจากการรับครั้งสุดท้าย นะครับ คำนวณโดยดูจากครั้งสุดท้ายที่เรารับครั้งล่าสุดที่รับจนถึงวันที่เราจะขาย รับดอกเบี้ยก่อนครับ อาจจะเป็นเดย์ส่วนใหญ่ก็จะขายพร้อมดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ตัดส่วนเกินหรือส่วนต่ำในกรณีแล้วแต่จะมีแบบไหนนะครับตั้งแต่นะครับ งวดล่าสุดที่เราตัดไปจนถึงวันที่เรากำลังจะขาย นะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าส่วนเกินเอาง่ายส่วนเกินณวันที่จะขายอ่ะ นะครับ ล่าสุดเราส่วนใหญ่เราจะตัดวันที่31ธันวาใช่ไหมเราก็ตัดก่อนตัดตั้งแต่31ธันวาจนถึงวันที่จะขายตัดออกไปตัดไปเป็นไงถ้าเป็นส่วนเกินก็ลดตัวเงินลงทุนในหุ้นกู้ถ้าเป็นส่วนต่ำก็เพิ่มเงินลงทุนในหุ้นกู้ตามทันไหมตัดคู่กับดอกเบี้ยรับ ตามทันไหมครับอันที่1เนี่ย ถ้าปกติเราบันทึกบัญชีก็คือเดบิตด้วยอะไร เราก็จะปกติถ้าเกิดเราดอกเบี้ยเราก็เดบิตด้วยเช่นเงินสด เครดิตด้วย ดอกเบี้ยรับแบบนี้ใช่ไหม ปกติแต่ว่าเงินสดตัวนี้ที่เราจะได้จากคนที่ซื้อจากเรา ตามทันไหมครับเหมือนเราไปซื้อหุ้นกู้เราซื้อพร้อมดอกเบี้ยไงครับเหมือนกันแต่เงินสดตัวนี้คนที่เรากำลังจะขายเราจะได้เงินจากคนที่ซื้อหุ้นกู้ต่อจากเรานะครับต่อจากนั้น ตัดส่วนเกินหรือส่วนต่ำถ้าส่วนเกินหรือส่วนต่ำตัดยังไงตัดถ้าเป็นส่วนเกินก็จะเดบิต ดอกเบี้ยรับเครดิตเงินลงทุนใน ของหุ้นกู้ถูกไหมครับถ้าส่วนต่ำก็เดบิตเงินลงทุนหุ้นกู้เครดิตดอกเบี้ยรับตัวหนึ่งมันจะลดเงินลงทุนตัวหนึ่งจะเพิ่มเงินลงทุนถูกไหมทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยให้ตัดก่อนที่จะขาย ตามทันไหมครับตัดก่อนที่จะขาย เช่นสมมุติว่าไอ้ตัวส่วนเกินสมมติส่วนเกินตัดเดือนละ20 บาท ตัดครั้งล่าสุดคือเมื่อ31ธันวาวันเนี้ยสมมุติอยู่วันที่1เมษา เราก็ตัดเพิ่มอีกเดือน20 บาทเป็นเวลาทั้งหมดกี่เดือนครับ3เดือนครับตัดออกไปก่อน คือเหมือนคล้ายๆว่าปรับปรุงปลายปีทำเหมือนกำลังปรับปรุงปลายปีนะครับแล้วจึงค่อยขายออกไปครับพอเราตัดต่างๆนานาเนี่ยเราจะเห็นต้นทุนที่แท้จริงของตัวเงินลงทุนในหุ้นกู้ว่าเพื่อเราขายว่าเราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นก็บันทึกรับเงินแล้วก็บันทึกรับรู้ผลกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เวลาจะหาเงินลงทุนยอดคงเหลือราคาทุนของเงินลงทุนเนี่ยให้เอาราคาวิธีการทำคือทำได้2แบบคือเอาราคาทุนของเงินลงทุนลบด้วยส่วนเกินก็คือ เงินลงทุนของเงินลงทุนนะครับในหุ้นกู้เนี่ยลบด้วยส่วนเกินที่มันเหลืออยู่ นะครับ หรือวิธีหนึ่งคือเอาราคาตามบัญชีหุ้นกู้บวกด้วยส่วนเกินนี่กรณีส่วนเกินถ้าเป็นส่วนต่ำมันจะสลับตรงเครื่องหมายนะครับก็คือราคาทุนของเงินลงทุนบวกส่วนต่ำตั้งแต่วัน อะไรครับตั้งแต่วันที่ตัดบัญชีนะตัดบัญชีตั้งแต่วันที่ได้รับหุ้นกู้ถึงวันที่จำหน่ายหรือจะใช้วิธีอันหนึ่งคือลบด้วยส่วนต่ำที่เหลืออยู่ ฟังแล้วงงเนาะคำนวณเลยดีกว่าเห็นภาพชัดเจนที่สุดอาจารย์ทีอาจารย์ก็ไม่ชอบสอนบรรยายบางทีบรรยายแล้วก็บรรยายแล้วงงคำนวณเนี่ยอธิบายได้ง่ายสุดว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันทำยังไงนะครับอ่ะเรามาดู บริษัทนะครับทำดีเนี่ยซื้อหุ้นกู้ 12% นะครับ นะ โดยที่หุ้น กู้เนี่ยให้ผลตอบแทน 2% แต่ตลาดเนี่ยให้ผลตอบแทนแค่ 10% แน่ๆแบบนี้ถ้าเห็นแบบนี้คือมีส่วนเกิน ถ้าให้ผลตอบแทนสูงกว่าตลาดจะมีส่วนเกินแต่ถ้าให้ผลตอบแทนต่ำกว่าตลาดจะมีส่วนต่ำเพราะเวลาคิด ตัว present value แล้วเนี่ยนะครับ discount มันจะ discount ไม่เหมือนกัน อัตราที่ discount ต่ำกับสูงอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นี่แหละนะครับทีนี้มูลค่าที่ซื้อเนี่ย face value คือ 40,000 ตัวนี้คือ face value face V นะครับ face value อายุหุ้นกู้3ปีโดยซื้อในราคา 41,978 อันนี้คือ present value ของมัน present value หรือ fair value เหมือนกัน fair นะไม่ใช่ face แล้วนะ สังเกตว่า face อาจารย์จะเขียนเต็มนะครับเดี๋ยวจะงง นะครับ หุ้นกู้ไถ่ถอนเนี่ยครบกำหนดไถ่ถอน3 ธันวา x3 นะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกสิ้นปีแล้วก็การตัดจำหน่ายส่วนเกินให้ตัดตามด้วยวิธี effective yield หรืออัตราผลตอบแทนแท้จริงนะครับต่อมาวันที่ตัวนี้ครับ คือมันจะไถ่ถอนอยู่แล้วอ่ะพอกลางปี x3 อยากใช้เงินก็เลยจำหน่ายขายตัวนี้ออกไปครึ่งหนึ่ง ขายออกไปครึ่งหนึ่งเราลงทุน 40,000 นะครับแต่เราขายเอาไป 20,000 ก็คือไปครึ่งหนึ่งรู้ได้ไงดูครึ่งหนึ่งให้ดู face กับ face เทียบกันนะครับ อย่าเอาตัวมูลค่าปัจจุบันไปเทียบกับ face นะครับ face กับ face เทียบกันว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับเขาเวลาเขาขายเขาบอกจะขายตามมูลค่า ตามมูลค่าตามหน้าตั๋วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 20,000 แสดงว่าขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับครึ่งหนึ่งคือ 50% นะครับขายได้เงินอันนี้ครับอันนี้เงินได้รับ คุณจะได้รับเงิน 20,000 กับ 800นะครับ อ่ะลองมาดูว่าทำยังไงกิจการก็ทำตารางออกมาครับได้แบบนี้ อันนี้คือการ ตัดจำหน่ายส่วนเกินตามวิธี effective yield นะครับเขาทำแบบนี้วันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นปีไหนครับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคือตรงนี้ ปีที่3เนี่ย คือตอนนี้มันเดินทางมาถึงปีที่3แล้วคือปี x3 แล้วปี3เนี่ยจริงๆมันจะต้องอยู่เต็มปีใช่ไหมแต่ว่ากลางปีเกิดทำอะไรครับ เกิดไถ่ถอนก่อนกำหนดถูกไหมครับคือขายออกไปก่อนกำหนดเราก็ต้องมาคำนวณราคาทุนของตัวเงินลงทุนตัวเนี้ยไอตัวเงินลงทุนของหุ้นกู้เนี่ยเหลือเท่าไหร่อันดับแรกวิธีการคำนวณคือ เราก็หาก่อนครับว่าตั้งแต่วันที่เราได้เงินลงทุนมาเนี่ย นะครับหักส่วนเกินอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่กันแน่นะครับก็จะมีราคาทุนของมันที่เราได้คือ 41,978 คือมาจากตัวนี้ เอามาจากตัวนี้ นะครับต่อจากนั้นเรามาคิดว่าเราตัดส่วนเกินไปแล้วกี่ปีกี่ปีกี่เดือน ก็เห็นได้ว่า ถ้าเรามีส่วนเกินราคาตามบัญชีของมันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมดูดิ ถูกไหม ลดลงเรื่อยๆลดลงจากอะไรจากการเอาตัวนี้มาตัดจากเอาตัวนี้มาตัดถูกไหม ตามทันใช่ไหมที่เราเคยเรียนกันไปก็คือ 41,978 ก็จะลบ602ลบ662ลบไปเรื่อยๆตามทันนะครับฉะนั้นแสดงว่าไอ้เงินลงทุนเนี่ยจะต้องลดลงจากการตัดจำหน่ายส่วนเกิน ตามทันไหมก็จะมาตัดจำหน่ายส่วนเกินปีแรกคือ602บาท คือตัวนี้ ปีที่2อีก600ตัวที่662บาท คือตัวนี้ ถูกไหมครับตามทันไหมทำไมยกทั้งก้อนเพราะว่าเราถือหุ้นเต็มปีไหม เต็มเราซื้อหุ้นวันนี้นี่วันซื้อ วันนี้วันขายขายแต่ขายวันที่1เมษาด้วย ถูกไหมครับฉะนั้นอันนี้เต็มปีเต็มปีคุณถืออยู่ในมือเต็มปี ฉะนั้นคุณสามารถเอาส่วนเกินตัดทิ้งได้หมดเลยครับ ตัดทิ้งไปเลยครับเอามาหักเพื่อหาราคาปัจจุบันของมันนะครับนี่ก้อนที่1นะนี่ของปี x1 อันนี้ของปี x2 ทีนี้พอปี x3 ปัญหาคือปี x3 เนี่ยเราถือเต็มปีหรือเปล่า เราถือถึงวันไหนครับ1เมษาเราถือกี่เดือน3เดือนฉะนั้นเราจะเอา713ตัดได้ไหม ไม่ได้นะครับเราจะต้องเอา713คูณ3ส่วนด้วยแค่12เท่านั้นเฉพาะที่เราถือเท่านั้นและอย่างวันนี้เราเดินมาอยู่วันที่1เมษาไม่ใช่31ธันวา ถูกไหมครับความเป็นจริงแล้วเราขายวันนี้ก็คือแค่สัดส่วน3ใน12เท่านั้นนะครับเราก็อาจารย์คำนวณมาเลยได้ 1,443 หักออกครับ หักออกไป เราจะได้มูลค่าคงเหลือ นะครับ ราคาตามบัญชีของเงินลงทุนในหุ้นกู้ณเดี๋ยวขอเขียนนะ1เมษา x3 นะครับณวันนี้เท่านั้นณวันนี้วันที่กำลังจะขาย นะครับณวันที่1เมษายนเนี่ยราคาตามบัญชีของเงินลงทุนหุ้นกู้จะเหลือ 40,535 บาท นี่คือต้นทุนของเราที่เรากำลังจะขายเราขายเอาไปเท่าไหร่ครับ สัดส่วนการขายคือเราขายไปทั้งหมด ครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่ถูกไหมครับตามทันไหม ตรงนี้ตามทันไหมครับตรงนี้ สไลด์นี้ทันไหมครับว่าคิดยังไงทันนะเอาตัวนั้นตั้งแล้วก็มาคิดจนถึงวันที่เรากำลังจะขายนะครับ ขีดลูกศรให้ อันนี้ก็คิดแบบนี้ นะครับแต่ระวังโจทย์หลอกนะครับโจทย์ไปอยู่ปีที่2คุณปีที่3คุณมาคิดไหม คุณก็สมมติว่าโจทย์อยู่ปีที่2สมมตินะสมมติคุณก็เอา602บวกกับสมมติว่าปี2ไปเป็นวันที่1เมษายนปี x 2คุณก็เอา662คูณ3หาร12ครับส่วน713ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับเพราะยังไม่ถึงเวลา ตามทันไหมนะครับโอเคฉะนั้นเนี่ยราคาตามบัญชีของ อันนี้35นะครับราคาตามบัญชีของมันคือ 40,535 นะครับ 40,535 เนี่ยมันมีเทียบเป็นมูลค่าคือ 40,000 เราขายไป 20,000 ฉะนั้นเราก็เทียบเป็นหยัดตะยางเอาครับ 40,535 คูณ 20,000 หารด้วย 40,000 ก็คือคูณด้วย 50% ถูกไหมเพราะเราขาย 50% ตามทันไหมครับฉะนั้นต้นทุนที่เราขายก็คือ 20,268 บาท ตามทันไหมครับ ทีนี้ก่อนขายต้องทำอะไรก่อนครับ ต้อง1รับดอกเบี้ยก่อนถูกไหมอันนี้คือต้นทุนนะ นี่คือต้นทุนของมันราคาทุนที่ขาย โทษทีต้องเขียนว่าราคาตามบัญชีใช่ไหม ราคาตามบัญชี ส่วนที่ขาย นะครับเราหาถัดมาเราดูดอกเบี้ยในส่วนที่อะไรครับส่วนที่เรายังไม่ได้รับถูกไหมครับ ดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยรับก็คือเฉพาะส่วนที่ขายนะ ตามทันไหมเฉพาะส่วนที่ขายเราขายไปเท่าไหร่ครับ ขายตาม face คือ 20,000 เพราะดอกเบี้ยต้องใช้ face value ในการคิด 20,000 คูณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 12% ถือมากี่เดือนครับปีนี้ปีที่3 3ส่วน12เฉพาะส่วนที่ขายจะมีดอกเบี้ยติดมาทั้งหมด600 บาท นะครับไม่พออันนี้อันที่1อันที่2อันที่3คือหาเลยครับ ตัดส่วนเกิน เฉพาะของปีที่กำลังจะขาย นะครับส่วนเกินนะครับ ส่วนเกินตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 1 เมษายน x3 ปี x3 ถ้านักศึกษากลับย้อนไปดูเมื่อกี้นี้ปี x3 ตั้งใจว่าจะตัดส่วนเกิน 713 บาทจำได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาเราคิดยังไงครับ713 บาท 713 บาทมันสำหรับ face value กี่บาท 20,000 หรือ 40,000 ตามทันไหมสำหรับ 40,000 ถูกไหมครับแต่คุณกำลังขายเท่าไหร่ ฉะนั้นจะคิด713เต็มได้ไหมครับไม่ได้ต้องคูณด้วย 20,000 หารด้วย 40,000 ก่อน ตามทันไหม คิดเฉพาะส่วนที่ขายทุกตัวนี้คิดเฉพาะส่วนที่ขายไปเลยนะครับ ได้แล้วนะยังไม่จบ ปีนี้ถือหุ้นมากี่เดือนครับไอ้ส่วน 20,000 ที่จะขายเนี่ย ก็คูณ3ส่วน12ก็ต้องคิดเฉพาะส่วนที่ถือจริงๆด้วย ตามทันไหมครับ ก้อนแรกตัดส่วนเกินในเพราะส่วนที่ขายคือ713แต่ว่าเราขายแค่ 20,000 ก็ต้องเอา 20,000 หารด้วย 40,000 คือครึ่งหนึ่งแล้วเราถือหุ้นปีนี้จนถึงวันที่ขายแค่3เดือนเท่านั้นฉะนั้นตัดไปแค่89 บาท89 บาทตรงนี้ก็จะนำไปปรับปรุงตัวดอกเบี้ยรับข้างบนครับ ปรับปรุงโดยเดบิตดอกเบี้ยรับเครดิตหลักทรัพย์ตัวหุ้นกู้ ถูกไหมครับ เราได้ตัวเลขที่ใช้คำนวณครบแล้วเราจึงค่อยไปบันทึกบัญชี นะครับเอา3ตัวนี้แหละไปบันทึกบัญชีคือ 1 ราคาตามบัญชีนะครับไปคิดหากำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนนะครับอันที่2ดอกเบี้ยรับก็บันทึกดอกเบี้ยรับในส่วนที่เป็นของเราแล้วก็อันที่3คือ adjust ในส่วนที่เราถือส่วนเกินมาเพื่อลดดอกเบี้ยของเรามา บันทึกบัญชีครับก็ตัวแรกเดบิตรับดอกเบี้ยก่อนอันนี้ก็คนที่มาซื้อเงินลงทุนต่อจากเราจะจ่ายดอกเบี้ยให้เรา600 บาท เดบิตเงินสดเครดิตดอกเบี้ยรับเฉพาะส่วนที่เราขายนะครับ 20,000 คูณ 12% คูณ3ส่วน12ตัวนี้ นะครับต่อจากนั้นเรามีส่วนเกินในส่วนที่เราถือไว้3เดือนเราต้อง adjust ไปที่ส่วนเกินเราต้องเดบิตดอกเบี้ยรับเครดิตหลักทรัพย์เผื่อขายใช่ไหมครับหรือตราสารหนี้ก็แล้วแต่นะครับ89 บาท ที่เราคิดเมื่อกี้นี้89 บาท นะครับมันก็ทำให้ดอกเบี้ยเราลดลงไป89 บาท600ลบ89ก็เหลือ500เท่าไหร่ครับ511 บาทใช่ไหม ตอนนั้นขายเงินลงทุนได้ 20,000 กับ 800ตามโจทย์ หลักทรัพย์เรามีต้นทุนคือ 20,000 เท่าไหร่ครับ 20,600 โทษที268ใช่ไหมใช้ตัวนี้เนาะ3ตัวนี้ที่เราคำนวณหา ผลต่างคือกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนคือ532 บาท